ลม เจ้าขา พัดพา เธอมา ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัด พาถ้อยคำรักจากฉัน วอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอ ว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจอ อีกครั้ง คนที่คอยตรงนี้เฝ้ารอคอยทุกวันเวลา
โอเคนะครับ หลังจากได้ฟังแล้วเป็นไงบ้างครับเสียง
ชอบมากเลยค่ะ เหมือนเราอยู่หน้าเวทีคอนเสิร์ตจริง ๆ เลย เหมือนแบบใกล้ชิดพี่หนุ่มมาก ยอดชอบมากค่ะ
เสียงนักร้องอยู่บริเวณไหนครับ
อยู่แบบเหมือนอยู่ข้างหน้าเราเลยอะค่ะ เหมือนเราไปยืนดูคอนเสิร์ตจริงๆเลยค่ะ ชอบมากๆ
ครับ
อย่างที่ผมพูดเลยว่าผมพูดเรื่องไม่